กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับ CHEVROLET COLORADO นะคะ โฉมนี้นะคะ เป็นรถปี 2013 ค่ะทุกท่าน เครื่อง 2.5 DURAMAX Diesel เครื่องนิ่มๆ เหยียบมันๆ นะคะ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดค่ะ สีสันดูดีเงางามรอบคันเลยค่ะ เครื่องดีนะคะ ขับสบาย เกียร์ดี ไม่มีหลุด ทรงสวย ห้องเครื่องแห้งๆ แน่นๆ นะคะ ไม่หยดไม่เยิ้มค่ะ แม็กสวยด้วยค่ะ เป็นแม็ก TE37 ขอบ 18 นะคะ ดอกยางยังหนาค่ะ วิ่งได้ยาวๆค่ะทุกท่านใช้งานได้ปกติ ภายในสภาพสวย คอนโซลไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ ระบบไฟติดครบค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีกุญแจรีโมท แบตเตอรี่พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ตัวแคปเปิดได้ด้วยค่ะทุกท่าน กว้างขวางนะคะ ส่วนด้านหลังปูแม็กไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ รถสภาพสวยนะคะ คัสซีสวยไม่ผุไม่ตัดต่อนะคะ เดิมๆโรงงานกันเลยทีเดียว ราคา 159,000 บาทค่ะ ราคานี้มีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ รถอยู่ที่คลอง7ธัญญะปทุมธานีค่ะ สนใจต้องการเข้าไปชมรถไปทดลองขับนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้เช่นกันค่ะทุกท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ